ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เอาได้ยังไงปารีสเมินเฟลิกซ์แม้ว่าเมนเดสจะส่งถึงที่ก็ตามทีนะ โดยทางเปแอสเชไม่สนใจที่จะดึงตัวชูเอาเฟลิกซ์นะฮะของหน้าของทางแอตเลติโกมาดริดตามการรายงานของทางเบอร์กิฟโดยกระแสข่าวในการย้ายทีมของกองหน้าในวัย 23 ปีรายนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ โดยสื่อสเปนเคยลงข่าวเกี่ยวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะพร้อมทุ่มเงินมากกว่า 100 ล้านยูโร เพื่อจะคว้าดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้มาร่วมงานให้จงได้ แต่ล่าสุดนั้นทางโอรกิฟนะฮะระบุแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาลล่าสุดนี้ไม่สนใจในการคว้าตัวฟริกมาเล่นในปาร์คเดอะแฟงแม้ว่าทางจอร์จเมนเดสตัวแทนนักเตะเองก็ส่งรายละเอียดไปให้พิจารณาแล้ว ซึ่งอนาคตของฟริกอยู่บนที่ความไม่แน่นอนกันอีกครั้ง หลังจากที่หมดสัญญายืมตัวที่เชลซี โดยก่อนหน้านี้ก็ย้ายไปที่ลอนดอนกองหน้าวัย 23 ปีรายนี้มีข่าวไม่ลงรอยนะฮะกับทางดิเอโก้ซิเมโอเน่อย่างหนักเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ แม้เวลาผ่านไปนานหลายเดือนแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นไม่พัฒนาขึ้น และก็ดูเหมือนว่าซิเมโอเน่นั้นส่งสัญญาณไปยังสโมสร เพื่อจะเปิดทางให้นักเตะได้ย้ายทีมได้อิสระในครั้งนี้ขณะนั้นแล้วเส้นทางของฟริกนะฮะยังไม่ชัดเจน แม้มีการรายงานหรือว่าถูกโยงกับทีมต่างๆมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแถมล่าสุดนั้นสื่อแดนน้ำหอมเองก็ยืนยันว่าเปแอสเชไม่สนใจใช้บริการกองหน้าชาวโปรตุเกสในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวจอบานกันครับเปแอสเชขอเวลาตัดสินใจในเรื่องของวลาโฮวิชนะเอาได้ไงแมนยูจะทำยังไง โดยงานที่ทางเปแอสเชแจ้งจูเวนตุสไปว่าทางสโมสรขอเวลาหารือเป็นการภายในเกี่ยวกับโอกาสในการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชมาร่วมทีมโดยมีการรายงานออกมาต่อเนื่องเลยนะว่าจูเวนตุสเปิดทางขายวลาโฮวิชออกจากทีมเพื่อที่จะระดมเงินเสริมทีมโดยหลายสโมสรสนใจหัวหอกชาวเซอร์เบียในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกนะโดยหนึ่งในนั้นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังมองหากองหน้าตัวเป้ารายใหม่ซึ่งรายงานข่าวได้เปิดเผยได้ว่าหลุยส์เอนริเก้แสดงท่าทีอยากได้ตัววลาโฮวิชไปใช้งานโดยช่วงดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโน เผยความคืบหน้ากรณีดังกล่าวว่าเปแอสเชนั้นได้มีการพบปะไอ้มัดลายในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งประเด็นหลักเป็นการพูดคุยสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับทางวลาโฮวิชนะอย่างไรก็ตามแชมป์ลีกเอิงก็แจ้งเบียงโคเนรี่ไปว่าสโมสรเนี่ยขอกลับไปหารือภายในทีมเกี่ยวกับการตัดสินใจขั้นตอนต่อไปในการส่งข้อเสนอไปให้กับทางจูเวนตุสพิจารณาในอนาคตอันใกล้นี้โดยตอนนี้ทางท่าทีของวลาโฮวิชนั้นพร้อมเปิดทางในการย้ายไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสแต่การย้ายสังกัดยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างเปแอสเชกับจูเวนตุสว่าจะมีความคืบหน้าในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เฮอร์เนสจี้ไก่รีบบอกราคาเคนได้แล้วนะ โดยงานนี้นะผมทางโอรี่เฮอร์เนสท่านประธานกิตติมศักดิ์นะฮะของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมั่นใจว่าทีมนั้นมีโอกาสที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนสูงมากเลยนะ แต่ตอนนี้กำลังรอความชัดเจนเรื่องของราคาจากทางสเปอร์ โดยกองหน้าในวัย 29 ปีรายนี้มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง เพราะตอนนี้สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้ว โดยช่วงที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกเองก็เป็นสโมสรที่พยายามเดินหน้าอย่างหนักเพื่อจะคว้าหัวหอกชาวอังกฤษรายนี้ไปร่วมทีมให้จงได้อย่างไรก็ตามนะฮะปัญหาสำคัญคือเรื่องของราคาที่ไม่ลงตัว แม้ทางเสือใต้เองยิ่งยื่นข้อเสนอไป 2 รอบแล้ว แต่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เองก็ไม่ได้มีการตอบรับในครั้งนี้ โดยกรณีดังกล่าวแล้วเฮอร์เนสระบุเลยนะว่าสโมสรนั้นยังคงมั่นใจในการคว้าตัวเคนมาร่วมทีม หากฝั่งนักเตะยึดมั่นความตั้งใจความเดิม แต่ปัญหาสำคัญก็คือไก่เดือทองต้องส่งราคาที่ชัดเจนให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกรับทราบในครั้งนี้ โดยเคนนี้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเขาตัดสินใจแล้ว หากเขายึดมั่นต่อไป พวกเราเองก็จะลงมือเซ็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ส่วนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นต้องยอมแพ้ไป แต่ก่อนอื่นเลยพวกเราเนี่ยต้องทราบราคาที่แดเนียลเรวีต้องการให้ได้เร็วที่สุดในครั้งนี้ โดยตอนนี้เคนต้องการจะลงเล่นในเวทียุโรปนะฮะ ซึ่งทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เองก็ไม่ได้ไปเล่นในช่วงซีซั่นหน้า แต่ทางบาเยิร์นมิวนิกได้ไป สิ่งที่พวกเราชื่นชอบเกี่ยวกับทางเคนก็คือนายหน้า พ่อและก็พี่ชายของเขา พวกเขาเป็นมิตรมากเลยนะ เขาเป็นคนดีจนถึงตอนนี้ทางฝั่งเคนก็ยังคงยึดมั่น ในใจคำสัญญาของเขาอยู่ในครั้งนี้ หากยังคงเป็นแชมป์เช่นนั้นอยู่ต่อไป การย้ายทีมก็จะดำเนินการไปได้ด้วยดี เคนมีโอกาสได้ย้ายมาร่วมทีมชั้นนำของยุโรปอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งในครั้งนี้ เพื่อจะลงชิงชัยในเวทียุโรปให้ได้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันดีลของแฮร์รี่เคนก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ สื่อซาอุเผยสาริกาดงยื่นซื้อควารัสเตเรียนะ โดยการที่ทางมีข่าวลือนะว่าซาอุดิอาระเบียบอกว่านิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอว่าจะขอซื้อตัวควินซ่าควารัสเคเรียปีกซูเปอร์สตาร์ของนาโปลีนะ โดยการนี้แมนยูไม่สนใจหน่อยหรอ เมื่อสโมสรพรีเมียร์ลีกกลุ่มซาอุดิอาระเบียที่มั่งคั่งเป็นเจ้าของทีม โดยเพื่อจะเสร็จสิ้นการคว้าตัวซันโดโจนารีมาจากทางเอซีมิลานในเดือนนี้ด้วยราคารวมกันแล้ว 80 ล้านยูโร ฟุตบอลเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งต้องยอมรับและก็ขอบคุณรัฐบาลที่ให้ความสนใจ และก็ ดาราจากทางยุโรปหลายรายก็เดินทางไปเล่นที่นั่น หลังคริสเตียโน โรนัลโดเป็นซูเปอร์สตาร์คนแรกที่บุกเบิกในครั้งนี้ โดยตามการรายงานข่าวจากทางวินวินออสปอร์ตนะฮะสื่ออิตาลีระบุซาอุดิอาระเบียเนี่ยบอกเลยว่าเปิดเผยได้เลยว่าสาริกาดงยื่นข้อเสนอในการซื้อประมาณราว 95 ล้านยูโรเพื่อจะคว้าตัวควารัสเตเรียและตอนนี้เองกำลังรอคำตอบจากทางแชมป์เซเรียอานะเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการนะว่าออเรลิโอ เดอ ลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีจะยอมรับข้อเสนอนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่สโมสรกำลังดำเนินการเพื่อจะต่อสัญญายาวกับปีกทีมชาติจอร์เจียซึ่งงานนี้ควารัสเจเลียนั้นแจ้งเกิดได้ในฤดูกาลแรกที่เซเรียอาโดยทำไปได้ทั้งสิ้น 12 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จากทั้งหมด 34 นัดที่ลงเล่นในลีกและก็มีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของสคูเดโตในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้แฟนๆแมนยูนั้นยืนตากระพริบเป็นมันเลยนะฮะเพราะว่าอยากได้ตัวนักเตะรายที่ 3 เข้ามาร่วมทีมได้แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันลุ้นอย่างเดียว เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ อาจยังไงปาดหน้าแมนยูอีกรอบก็แล้วกันแฉลิเวอร์พูลสอดจะซิลโซฟิยานอาบราบัตเสริมแดนกลางนะโดยลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวเตรียมเดินเกมปาดหน้าแมนยูซ้ำอีกหนด้วยการคว้าตัวโซฟิยานอาบราบัตกองกลางทีมฟิออเรนติน่ามาร่วมทัพเนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่ทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับทางฟาบินโญจะย้ายไปหากินในลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมกันในครั้งนี้โดยทางดีอาร์เรนติกรายงานข่าวเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังพิจารณาทาบทามอับราบัตแม้ว่าพวกเขาเองจะลงทุนซื้ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับทางโดมินิกโซบ็อกซ์ไรท์มาร่วมทีมแล้วก็ตามเนื่องจากทางแฮนเดอร์สันกับฟาบินโญนั้นสองกองกลางจอมเก๋ากำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมจากทางซาอุดิอาระเบียสำหรับทางอับราบัตเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่ถูกลือนะฮะกับแมนยูอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากเชื่อได้เลยว่าเอริกเทนฮากต้องการร่วมงานกับสตาร์ทีมม่วงมหากาฬอีกหนึ่งรอบอีกทั้งกุนซือดัชเองนั้นน่าคิดที่จะโละเฟร็ดกับทางสกอตต์เมโทเมเน่ ทิ้งทั้งคู่เลยนะแม้จะประสบความสำเร็จนะฮะได้จากทางเมสันเมาส์มาจากทางเชลซีแล้วก็ตามทีในครั้งนี้ โดยต่อกรณีของดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกนั้นซึ่งเคยเป็นลูกทีมของเทนฮากสมัยค้าแข้งกับทาง FC อูเทรคในลีกดัชเนี่ยหากว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลได้เข้าไปเสริมทัพจริงๆก็นับจะเป็นนักเตะรายที่ 4 ในระยะหลังที่ทางเรดแม็กชีนจัดแจงปาดหน้าคว้าเป้าหมายของแมนยูทีมคู่แค้นได้สำเร็จเช่นเดียวกับทางคาวินดูเยส โคดี้กักโปและก็แม็กอลิสเตอร์ซึ่งล้วนแล้วแต่ตกเป็นข่าวกับสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดมาก่อนกันทั้งสิ้นโดยเหตุนี้แฟนบอลผีแดงจึงพากันแสดงปฏิกิริยาเกรงว่าทีมรักจะเสียนักเตะที่แสดงสโมสรหมายปองให้กับทางเอริกเบอร์หนึ่งอีกครั้งและพากันเรียกร้องให้ทางเรดเดวิลรีบเดินเกมดึงตัวอับราบัตมาร่วมทีมก่อนที่สายเกินแก้ในครั้งนี้ต่อไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องลุ้นกันเยี่ยวเหนียวต่อไปเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราคือแมนยูนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ